ทุกคนดูครับ
ควาย
เอ้าด่ากูเฉยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเกินไปคนแบบนี้ ที่ไม่ได้ยินเสียงนี่น่าจะเป็นเพราะว่าอันนี้ไว้ตอนภาพมันไม่ได้ยินเสียงทุกคน
หนึ่งสองนะเว้ยหนึ่งสามนะเว้ยแต่มันจะขึ้นว่ะ
ถ้าภาพไม่ตรงก็ขอโทษคือว่าตอนภาคเสียงมันไม่เข้าเนาะเสียงในเกมมันไม่เข้ามาหาผมนะแต่ว่าตอน
โทษทีน้อง
เล่นภาคเสียงมันก็ยังอยู่นะ
ไปหาดู damage ด้วย
นะครับ
ไม่ใช่
คือเขาด่าผมว่าไก่นะครับนี่เขาลงไปตายกันข้างล่างหมดเลยแล้วผมอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วฝั่งนั้นก็เหลือสองตัว แล้วผมก็ยิงหัวฝั่งนั้นสองตัวแล้วเขาก็ยังด่าผมอยู่ดีครับทุกคนคิดดูดิ มันเกินไปไหมอะอย่างเงี้ย เกินไป นี่ครับคนเกรียนนะครับจำเอาไว้ครับอย่าไปคบคนแบบนี้ครับ
First blood.
สังคมเกมมันแย่ เยี่ยมมาก
Double kill.
หาดูครับดูอ่านะตามเขาไปดูกันนะครับเขาบอกว่าทำไมไม่ได้คิวนะครับเออ
เฮ้ยปัญญายิงเหรอไอ้สัสแม่
บอกว่าทำไมเออทำไมไม่คิวอะไรอย่างนี้ครับโอ้
กูกว่า
ไม่ใช่เกย์กู
โห คิดดู
แม่งแลกของกูไอ้โง่
แค่ไม่ได้คิวก็มาด่ากันนะครับทำอย่างเงี้ยมันก็เกินไป
โอ้ของพ่อมึงดิควายเคลาดวะ
ดูสิดูนี้หน่อย แอคหน่อยละกันเนี่ยให้คนเก่งครับไปจัดการเอาคนเก่งเอาคนเก่งเฮ้ยคนเก่งตายอ่ะโอ้ยเอ้ยคนเก่งโอ้ยคนเก่งโอ้ยชนะเฉยไม่น่าเชื่อ
Double kill.
ข้างหลังเป๊ปเดี๋ยวเขาหาว่าแอคเลย มาตาที่สามแล้ว
เรียบลาเอ้ยโทษทีน้อง
ดูสิได้สี่คิวเองอ๋อโอ้โหคนเก่งกู โอ้โหแล้วเขาบอกว่าผมขึ้นได้สามได้ยังไงครับทุกคนคิดดูเอา แล้วบอกว่าผมเพิ่งเล่นเมื่อวานเอาเล่นเมื่อวานแล้วขึ้นได้สามได้ยังไงวันนี้อ่ะ
เป็นอย่างควาย
โอ้
หนึ่งไล่กาก
ไม่ไหวไม่ไหว ไหนดูสิเอาเป็น นี่แปดเหมือนเดิมแล้วก็กลับมานี่อะไรวะลืมแล้วคิงพิเชอร์
หนึ่งไล่โง่
ขึ้นมาโคข้างบนดีกว่าทุกคนนะ โดดแปะตึง
กูไม่มีบัตรได้กูรู้ละดูชะตามึงละ
ตึง ชิบชา
ว่ามึงต้องแพ้อยู่ดีไอ้ควาย
ไหนดูซิอยู่หลังปะวะ ขวาปะวะไม่เห็นวะเอา อยู่ไหนวะลงแม่งดิ โอ้โห
ห้องดิเล่นเกมควาย
ไหนวะเนี่ย
คนอย่างมึงอะสร้างไม่สร้างมึงก็แพ้กูอยู่ดีอะ
เอาพ่อคนเก่งไปสิคะพ่อคนเก่ง ด่าเก่งอย่างเดียวโหเกินไป
ถุนมากโง่อี
ไหนไหน เดี๋ยวทุกคนพ่อคนเก่งของผมนะครับเขา
เป็นอย่างควาย
เอ็ม วี พี ก็ตาม
หนึ่งหนึ่งก็แพ้ไก่
เขาจะ เอ็มวี พี แต่ก็ไม่รู้ว่า เอ็ม วี พี เปล่า โอ้โห เฮ้ยโดนลอยโดนลอยเอ้ย คลิป เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บเอ้ยเข้าไปเอ้ยเดี๋ยวโดนลอยหลังอีกไม่เอาไม่เอาเข้าไปก่อน
First blood.
เดี๋ยวโดนลอยโอ้โหโอ้โหยังตายอยู่ดี เข้ามาก็ตายข้างนอกก็ตาย โอ้โห เอามันเพื่อนเอามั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 น เพื่อนฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน
Double kill.
เออสวย ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อย
Double kill.
เออสวยไอ้นั่นไอ้คนนี้มันด่านี่หว่าจะสวยทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
เอาขอบคุณเพื่อนที่มาชุบ มาศึกตัดสินแล้วรอบสุดท้ายว่าจะมาทำทัวร์เจอคนด่า
มึงเก่งสร้างมา
ทำทัวร์แบบแรงครับทุกคนก็เหมือนว่าเป็นการไต่แรงไปแล้วก็ทำทัวร์ไปด้วย คิดดูเอาทัวร์สองร้อยห้าสิบจะทำไหว
ดูจากสภาพมึงเล่นเนี่ย เพิ่งเล่นเมื่อวาน
มา
ดูด้วยดูด้วยไก่เออ
ไป กันละ
แต่โคุยมึง
เอาวิ่งวิ่งเอาวิ่งไป เพื่อเป็นการแบบไม่น่าเบื่อแล้วแบบเกมเดิมนะ ไม่ใช่ความเบื่อเบื่อ ยิงมันตีไม่ตายวะโอ้โห กลางโคลาโน่อีกแล้ว น่าเบื่อจังเลยโคลาโน่นี่ อือหือต้องยิงไปตัวหนึ่งยิงอากาศเป็นหนึ่ง อืออุ้ยโอ้โห ซองแม็กว่าโอ้โห เกินโอ้โหมีแบบสองนัดเองอะครับเกินไป โอ้โหแม็กเจ็ดโอ้โหเกิน มาเอ้าพ่อคนเก่งตายแล้วเหรอพ่อคนเก่งเดี๋ยวเปิดไมค์ดีกว่าเปิดไมค์ด่ามันหน่อยโอ้โหคนแบบนี้นิสัยแย่มาก สีดูสกอร์แป๊บเฮ้ยทำไมพ่อคนเก่งพ่อคนเก่งพ่อคนเก่งตายแล้วเหรอครับพ่อคนเก่งครับ พ่อคนเก่งพ่อคนตึงตายไวจังเลย โอ้โหดาวไวเหลือเกิน โอ้ตายแล้วเหรอ ไอ้เพื่อนไม่ต้องชุบครับเพื่อนไม่ต้องชุบเขาเพื่อนไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบปล่อยมันตายตรงนั้นแหละเพื่อนไม่ต้องชุบมัน เออคนปากดียังปล่อยให้มันตายไปงั้นแหละ
Double kill.
สวย ความจริงรู้เพื่อนอยากเจอมันไม่อยาก
Triple kill.
อ่านะครับเราดู react ของพ่อคนเก่ง
มึงไม่ตายหรอกโวยมึงเอ้ย
เพื่อนด่ากูอีกแล้ว อะไรนักหนาต้องด่ากลับเขาหน่อยโอ้ ตัวเองแต่งตัวก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่หรอกนะเว้ย เฮ้ย
ดูดิคิวก็ไม่เยอะบักควาย เมจก็ไม่เยอะไอ้เหี้ย
เอ้าด่ากูควายอีกโอ้โห ตัวเองฉลาดตายเหรอ
กล้ามากเลยมึงอ่ะ
ขึ้นไปสามไม่ได้เล่นวันเดียวเหมือนกันหรือเปล่าแบบว่าคนอื่นขึ้นวันเดียวเนี่ยวันเดียวกูคงเก่งมากโอ้โหพรุ่งนี้คงขึ้นแดงนะครับจังหวะนี้ แม่พูดเหมือนผมเป็นบอทนะครับคุณนี่ถ้าผมเล่นไกลผมคงไม่นั่งพันยาลุกนั่งพันยาหรอกครับ
ดูเงาะแล้วไม่เล่นมันก็กากอยู่ดี
โอ้ยผมคงไม่วิ่งหรอกผมเดินลากเลยเดินโง่เหมือนบอทหรอกครับจังหวะเนี้ย โอ้ เพราะว่าคนอื่นเขาอย่างนั้นอย่างนี้ตัวเองตายทำไมเมื่อกี้
First blood.
ตายโง่ไปเลยเอาหัวแตกครับผมหัวแตก อุ้ยโอ้โห
เอ้ย
เกินหล่อยอีกแล้วอ่ะโอ้โหซ้ำอีกโอ้เกิน โอ้โห เพื่อนไปซ้ำไม่น้อย โอ้โหแต่ละคนช้าจริงมันก็ชุบกันแล้วดี โอ้โหอุตส่าห์หัวแล้วนะ ไม่ยิงหัวไม่เป็นอยู่วันนี้ติดยากอยู่เอาเพื่อนพันยาพันยา นะครับจังหวะนี้นะครับพระคนเก่งของเราใช้ระเบิดครับผม ตูมอ๋อโดนเฉย เอ้าอีหยังวะ
Triple kill.
เข้าข้างคนโกงวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยขอบูย่าเอาเพื่อนเล่นเฉย
เราจะฝากโง่ โง่
ไหน ไอ้ชอบ เอ็ม วี พี แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แต่เขาไอ้ชอบ เอ็ม วี พี แต่คนอื่นเขาจะไก่ตัวเองอะแต่งตัวก็ไม่ได้จริงไม่ได้ดูการแต่งตัวนะ
จะอยู่กันอย่างนี้ นานๆนะบักควาย
คือต้องพูดไม่ได้ดูถึงการแต่งตัวแต่อย่างใด
จากมึงอ่ะขึ้นได้สามได้ไงไปแบกขึ้นแล้วบักคุย
แค่แบบด่าคนอื่นไก่ตัวเองก็ไม่ได้แบบอะไรอะคือผมเคยขึ้นแดงมาซีซั่นหนึ่งแต่มันไม่เคยขึ้นแดงเออดูเอ้า
ยิงคุดปึ๊ก
เอ็ม วี พี ก็ไม่ได้แปลว่าคนใจเก่งรักคิวเพื่อนหรือเปล่าผมยังไม่รู้กดไลค์ให้ก่อนแบนเอาแบนมันรายงานพวกเกียนตกลงไปเลย เดี๋ยวแบนจริงไม่ได้แบนปลอมนะเนี่ย แคปรูปมาแล้วกัน แคป ยู ไอ ดี ไว้เพื่อหาไม่เจอครับไป <laughs> ไม่ ครับก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากอย่าไปด่าคนอื่นเขาถ้าคุณไม่เก่งพอนะครับ นี่ครับคือโปรไฟล์ของคนที่เป็นคนด่านะครับเดี๋ยวค่อยซูมมาดูครับ ครับแคปรูปหน่อยครับผมจังหวะนี้ ก็ขอนะครับคนอย่าไปซ้ำศพอย่าไปด่าเขาว่าไก่โง่ แล้วก็ด่าพ่อล้อแม่คนอื่นเขานะครับทุกคนตรง นี้นะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้และเวลานี้นะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรให้หมดนะครับทุกคนอย่ากด dislike ก็พอแค่นั้นแหละ ไปแล้วครับแต่งตัวก่อนนะกัน นะครับเสื้อผ้าตึงๆก็มีแบบเสื้อแดงๆนะตึงสุดอันนี้ก็โอเคอันนี้ชุดตึงหมดนะ ชุดแต่ก่อนใส่บ่อยชุดเนี้ยนี่รองเท้านี่มันสวยก็เลยเอามาคู่กันมั่ง กระโปรงนี่ก็โอเคนะ ใส่กับชุดนี้ก็โอเคนะครับเนี่ย อ่านี่ไง นี่ไงนี่ไง อ้าวพ่อคนเก่ง ไปอย่าเพิ่งคืนมาสิใจเย็นก่อน ของฟรีทั้งนั้นด่าคนอื่นเขาอย่างนั้นอย่างนี้เผื่อคนตัวเองเป็นสายเติมแล้วก็มาดูถูกสายฟรีอย่างเราๆนะผมสมัยนี้ โดยแต้ม เค ดี เอ เขาก็เยอะกว่าของผมนะครับ แต้มนั่นนี่นู่นเขาก็เยอะอัตรายิงหัวอัตรา เอ็ม วี พี อัตราชนะเขาก็เยอะกว่านะ
Let's warm up.
แต่แบบมันก็เก่งนะแต่ก็แบบมันทำนิสัยแย่ๆอย่างเงี้ย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย